สวัสดีพี่ๆแฟนเพจทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับปุ้มปุ้ย channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาทำกล้วยบวชชีนะคะ ซึ่งกล้วยที่เราได้มาเนี่ยเป็นกล้วยที่มาจากช่วงงานบุญที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีญาติๆเนี่ยเขาเอามาให้นะคะแล้วก็มันเยอะมากเลยนะคะมันกินไม่ทันนะคะ ทีนี้เราก็เลยต้องแปรรูปมาเป็นอย่างอื่นที่มันสามารถทานกินได้ภายในครอบครัวเรานะคะ อันนี้นะคะก็จะเริ่มต้นนะคะจากการเอาน้ำกะทิหรือหัวกะทินะคะลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใบเตยนะคะ อันนี้เราก็ปลูกเองนะคะ จากนั้นพอหัวกะทิเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ต้องใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเราก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ น้ำกะทิบวกน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยมันก็จะมีสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถใส่หางกะทินะคะลงไปเติมได้เลยนะคะ ถ้ารสชาติยังไม่โอเคนะคะ เราก็สามารถใส่น้ำตาลเพิ่มขึ้นไปได้นะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่บางบ้านเลยนะคะ ระดับความหวาน พอน้ำตาลกะทินะคะเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เป็นรสชาติที่เราชอบแล้วนะคะ เราก็ใส่กล้วยลงไปเลยนะคะ รอบนี้เราจะทำเยอะหน่อยนะคะ พอดีเราจะทำกินภายในครอบครัวเราเองนะคะ แล้วก็มีพี่ๆช่างก่อสร้างที่เขามาทำบ้านให้เพิ่มเติมด้วยนะคะ นี่เราก็จะแบ่งให้เขาทานด้วยนะคะ พอใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็รอนะคะให้กล้วยเนี่ยมันสุกกว่านี้ก่อนนะคะ คือบ้านปุ้มเนี่ยจะชอบกินกล้วยที่มันแบบมันสุกแล้วมันนิ่มกว่านี้นะคะ จะต้มค้างไว้นานหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือเริ่มละ เนื้อเริ่มที่จะนิ่มแล้วค่ะ ของเราเราใช้เตาถ่านในการปรุงอาหารนะคะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉบับบ้านเราเองเนี่ยก็จะชอบแบบนิ่มๆร่วนๆซุยๆอย่างนี้เลยค่ะ หอมใบเตยมากค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตักแบ่งให้พี่ๆแล้วก็ญาติๆของเรานะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ